สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ สิบสอง มกราคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคาร โดยหุ้นกลุ่มพลังงานและกลุ่มเทคโนโลยีพุ่งขึ้นนำตลาด หลังจากนายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐไม่ได้ส่งสัญญาณเรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างไปจากเดิม นอกจากนี้นายพาวเวลยังเชื่อว่า แผนการใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงินของเฟดจะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการจ้างงานของสหรัฐ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ปิดบวก หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นายเจอโรม พาวเวลได้กล่าวในแถลงการณ์เมื่อคืนนี้ไว้ว่า ห่วงโซ่อุปทานที่กลับสู่สภาวะปกติจะช่วยผ่อนคลายแรงกดดันจากเงินเฟ้อในปีนี้ แต่เฟดก็ไม่กลัวที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าที่คาดการณ์ไว้ หากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับที่สูง หุ้น แปด ใน สิบเอ็ด กลุ่มที่คำนวณในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในแดนบวก นำโดยดัชนีหุ้นกลุ่มพลังงานที่พุ่งขึ้น สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ พุ่งขึ้นทะลุระดับ แปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยหุ้น ฮัลลิเบอร์ตัน เพิ่มขึ้น ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้น เอ็กซอนโมบิล พุ่งขึ้น สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนีหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้น Amazon พุ่งขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หุ้น Meta Platform หรือ Facebook พุ่งขึ้น หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ หุ้น Apple พุ่งขึ้น หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้น Nvidia พุ่งขึ้น หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และหุ้น Intel บวก หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ธนาคารโลกประกาศปรับลดตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีนี้สู่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขคาดการณ์ในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ นอกจากนี้ธนาคารโลกปรับลดตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีที่แล้วสู่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขคาดการณ์ก่อนหน้านี้ ในรายงานดังกล่าวยังระบุว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกยังคงเผชิญความเสี่ยงในช่วงขาลง ทั้งจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากการกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆ การคาดการณ์เงินเฟ้อ และภาวะตึงตัวทางการเงิน ขณะที่ระดับหนี้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ มาทางฝั่งด้านตลาดหุ้นยุโรปที่สามารถปิดบวกได้เมื่อคืนนี้ โดยตลาดฟื้นตัวขึ้นเนื่องจากนักลงทุนกลับเข้าช้อนซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี จากความหวังว่าจะประกาศผลประกอบการไตรมาสสี่ที่ดีเกินคาด หลังจากที่ความวิตกเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนั้น ได้ฉุดหุ้นกลุ่มดังกล่าวร่วงลงอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมา โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดบวก ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวก ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวก ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดบวก หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวแบบผสมผสาน เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ในหลายประเทศมีผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้น โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิติดลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดบวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มของ ไอ ซี ที นำโดย Advance กลุ่มพลังงานที่ปรับตามราคาน้ำมัน และกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเกือบ ยี่สิบ ดอลลาร์ โดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ และจากการที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐไม่ได้ส่งสัญญาณเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในระดับที่รุนแรงกว่าที่เฟดได้ส่งสัญญาณไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ สัญญาน้ำมันดิบปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สอง เดือน โดยได้ปัจจัยหนุนจากภาวะน้ำมันที่ตึงตัวในตลาด รวมถึงคาดการณ์ที่ว่าไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนจะไม่ส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลก สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงราว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด เค ที Euro กองทุนเปิด M China Equity และกองทุนเปิด One Global Fin และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ